ครับสำบายดีครับ ครับช่วงนี้ก็ห่างหายไปโดนนะครับก็บ่ค่อยมีคลิปลงนะครับก็ยาก หลายสิ่งหลายอย่างนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ กลับมาพบพ้อบรรยากาศนะครับยามค่ำๆนะครับช่วงประมาณ หกโมงนะครับ หกโมงแลงนะครับ ช่วงนี้ก็ งานหลายนะครับ ครับช่วงนี้ก็งานหลายนะครับ งานหลายนะครับไถก็ไถนำกับบ่ทันนะครับรถ บ่ได้จอดจักเที่ยนะครับ นะครับก็ผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับทั้งช่องนะครับ ยุ้ยครับนะครับรถไถซิ่งนะครับ จักหน่อยก็สิเปลี่ยนนะครับ ซื้อช่องใหม่นะครับเป็น ยุ้ยครับรถไถทิ้งนะครับสายบันเทิงนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นยุ้ยครับรถไถสายสายบันเทิงนะครับ สิประมาณนี้นะครับ พอดีได้สั่ง ตู้เพิ่นไว้นะครับตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงนะครับตู้อเนกประสงค์นะครับ ใส่กับรถไถนะครับกะฟังม่วนๆนะครับกะบ่ ราคากะ บ่ถือบ่แพงนะครับ กะสั่งเพิ่นไว้ในราคา สี่พัน ต้นๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ รูปลักษณ์ลักษณะนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ งานช่วงนี้งานก็หลายนะครับเร่งเร่งยามคืนนะครับ ซึ่งไถหม่องไถยากแน่หม่อง หญ้าก็หลายนะครับเป็นหม่องนะครับนี่ก็ไถรอบสองนะครับ มาไถรอบสองให้เพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็ ครับโดยแสนราชสีห์นะครับมื้อนี้จอดหามหน่อยประมาณนะครับ นะครับไฟก็สิวิบวับวิบวับแน่นะครับ นี่ครับสิประมาณนี้นะครับ ไฟก็จะวิบวับวิบวับแน่นะครับ แสน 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 เปิดไฟหลังแน่เปิดไฟหลังแน่ เปิดไฟข้างหลังแน่
เบิ่งได้
เปิดหน่อยละกดเบิ้งกดมาเป็นปุ่มสลับกลับไปกลับมาอยู่เออ
เปิดบ่ได้
เคาะเบิ้ง
บ่ยากแท้
กดบางอย่างเนี่ยมันเป็นกลุ่มปลดสลับกันแหมซ้ายขวาแหม ฮะ
มันแข็งกว่ามันกดบ่ได้
ไหนแข็งโผดด้วยนี่ มันซ้ายขวาเด้บ่แม่นกดลงตรงกลางเด้มันกดลงซ้ายขวาแหม
กดบ่ได้ดิ
มันกดลงซ้ายขวาแหม
ยังกว่า
มันกดลงซ้ายขวา
บ่ติด
ลองเคาะเบิ่ง
บ่แล้วบ่ติด
เคาะเบิ่ง
บ่ติดเปิดแล้ว
เคาะเบิ่งแหมเคาะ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 แหม ตีแหมมือตีมันเบิ่งตีตี
บ่ติดเปิดแล้ว
ตียังว่ามือตีมันเบิ่ง เออนั่น
โอ้ลื่นคอเอาเลย
ก็สิประมาณนี้นะครับอยากน้ำไฟอยู่นะครับไฟพอดี ไฟมันถึงน้ำนะครับ ถึงน้ำก็ สวิตช์ก็สิเปิดยากแหน่จักหน่อยนะครับแต่ก็ ใส่ระบบเคาะนิดหน่อยนะครับ ก็ ถือว่ายังใส่ได้อยู่นะครับ ถือว่ายังใส่ได้โอเคอยู่นะครับ ครับก็จะมาเข้าเรื่องต่อนะครับช่วงนี้ก็ยากนะครับงานก็หลายเร่งนะครับทั้งรอบสองนะครับ ทั้งรอบสองทั้งหดรอบแรกนะครับยากนะครับแต่ไถมารถก็บ่ได้จอดจักเที่ยนะครับ รถบ่ได้จอดจักเที่ยนะครับ นี่งานก็หลายนะครับก็ส่วนมากอะ ส่วนมากก็บ่ได้เข้าไปหาเพิ่นนะครับ ส่วนมากก็มีแต่เพิ่นเขาเจ้าเพิ่นมาบอกอยู่บ้านเลยนะครับ ก็ หลายแต่เขาเจ้าเพิ่นมาบอกอยู่บ้านนะครับเขาบ่ค่อยได้ไปเรียนหางานนะครับค่าแต่ยากนะครับผู้เฒ่าก็ยาก หลายอย่างนะครับ เลยบ่มีเวลาไปเรียนหางานนะครับก็ส่วนมากก็ไถ แต่ ขาเก่าๆนะครับที่เพิ่นเคยใช้บริการนะครับก็ขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับที่ยังใช้บริการนะครับ ตั้งแต่รถออกมาปีแรกนะครับก็ถือว่าการตอบรับก็ถือว่าโอเคนะครับ กระแสตอบรับก็ถือว่านะครับก็ ก็ได้ไถซุมื้อมาก็ มีแต่ขาเก่าๆนะครับก็บ่ได้ เปลี่ยนแปลงหลายปานใดนะครับ เพราะว่าก็ไถแต่ตามลูกค้าเก่าๆนะครับ ที่เคยไถนำประจำทุกปีนะครับ <coughs> ตอนนี้รถก็เข้าปีที่สี่นะครับ ชั่วโมงเฮ็ดงานก็ สามพันห้าร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าใช้งานหนักพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็มีความหวังแหน่นิดๆหน่อยๆนะครับก็หวังว่าหลายนะครับ ว่าอยากได้นะครับ ระหว่าง เอ็ม หกสอง นะครับ กับ เอ็ม ยู นะครับห้าเจ็ดนะครับก็ยัง ชั่งใจเนาะครับชั่งใจอยู่นะครับ ว่าสิใส่ตัวใดดีนะครับ ก็แถวบ้านก็ถือว่า งานปั๊มงานดันนะครับ งานปั๊มงานดันก็หลายนะครับ งานปั๊มงานดันก็หลายนะครับก็งานตมก็ ถือว่ามีคันน้อยแล้วนะครับ ก็อยากได้คันใหญ่นะครับก็อยากได้ แรงม้าที่สูงๆแน่นะครับ อยากได้แรงม้าที่สูงๆกว่า ตัวเก่าแน่นะครับ ตัวนี้ก็ ห้าสิบแรงม้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ก็ ที่เหตุผลที่อยากได้ใหญ่นะครับก็เพราะว่ากับเฮามีน้อยอยู่แล้วนะครับ งานตมงานหยังเฮาก็มีน้อยอยู่แล้วนะครับก็ อันเดียวน้อยมาอีกนะครับ มันก็ สิใส่ ตัวตัวนี้ก็มีน้อยแล้วนะครับ ก็อยากได้ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ยัง คิดอยู่นะครับ ว่าจะเอาระหว่าง เอ็ม หกสอง นะครับ กับ เอ็ม ยู นะครับห้าเจ็ดนะครับ ซึ่งแตกต่างกันกับบ่หลายนะครับ สำหรับ ราคานะครับ แต่ว่าการใช้งานนะครับก็ ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเรื่องการใช้งานการใช้ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอามาใส่ในงานตัวไหนหลายนะครับ ความคล่องความหยังก็สิบ่เกินกันหลายนะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ขับนำนะครับ ส่วนหน้างานนะครับ ส่วนหน้างานก็ก็เห็นได้ชัดนะครับ เห็นได้แตกต่างเลยนะครับ ว่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดก็สิได้เปรียบนะครับ เรื่องไถนะครับ เรื่องไถเรื่องดันนะครับ เพราะว่าส่วนมากอะผมเอามาเน้นนะครับ งานไถนะครับ งานไถงานดันนะครับ เพราะว่างานลุยตมนะครับ ลุยตมก็สิบ่เน้นนะครับ เพราะว่า มีมีตัวน้อยอยู่แล้วนะครับ มี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อยู่แล้วนะครับ ก็สิบ่เน้นนะครับ ก็สิบ่เน้นลงตมปานใดนะครับก็สิลงแหน่นิดๆหน่อยๆนะครับ นอกนั้นก็สิเป็นงาน งานแห้งนะครับ งานแห้งงานโคกก็ส่วนหลายนะครับ เพราะว่า เขามี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อยู่แล้วนะครับ ฝากนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ส่วน หน้านะครับก็ ก็ถือว่าบ่น้อยบ่ใหญ่นะครับก็ ไร่หนึ่งก็สี่ไร่ห้าไร่นะครับ เจ็ดไร่แปดไร่นะครับประมาณนี้นะครับหน่อยหน่อยใหญ่ปะปนกันไปนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับชาว YouTube ชาวรถไถนะครับสุภูทุกคนนะครับฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าตัวไหนน่าเล่น นะครับ การในใจก็มีอยู่ เอ็ม หกสอง นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งขับง่ายสบายนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ทางเกียร์นะครับเกียร์ไฮดรอลิก shuttle นะครับก็ที่คล่องแคล่วนะครับว่องไวแน่นะครับ ในด้าน ไถก็สิคล่องแน่นะครับไถดินแห้งดันก็ก็ถือว่าโอเคนะครับตามที่เบิ่งตามที่คลิปเพิ่นลงไว้นะครับหลายๆนะครับ คิดไว้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าว่าที่ เอามาซอยกันนะครับปีหน้านะครับ งานหลายนะครับไถกับว่าท่านนะครับ งานหลายก็ช่วงหลายก็หลายคักอีหลีนะครับไถว่าท่านนะครับ มืดแน่นะครับ ช่วงนี้ไฟก็จะวิบวับวิบวับแน่นะครับ ครับก็สิประมาณนี้นะครับรอบค่ำนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะบ่มีหยังหลายนะครับก็ มาเว้า เพียงประมาณนี้นะครับก็อาจสิสาระแน่บ่สาระแน่นะครับก็พยายามหา แนวทางลงนะครับช่วงนี้ก็บ่มีหยังนะครับไปแต่นำรถไถเจ้าของนะครับ ก็บ่ค่อยมีคลิป อื่นนะครับ ค่อยมีคลิปอื่นให้ชมบ่ปานไหนนะครับเพราะว่าก็ช่วงนี้ก็ อยากแต่นำรถไถเจ้าของนะคลิปก็ลงแน่บ่ลงแน่นะครับ ก็บ่มีเวลาไปถ่าย คลิปอื่นนะครับเพราะก็บ่ได้ไปไถไกลรถคันอื่นจักเที่ยนะครับก็บ่มีเวลาไปถ่ายนะครับก็ก็สิห่างๆแน่นะครับเรื่องคลิปนะครับก็สิบ่ บ่มีเวลาได้ไปถ่ายเพราะปานไหนนะครับก็ยาก นู่นนี่นั่นนะครับลูกน้องก็มือมามือบ่นะครับก็ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพบพ้อกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอาจสิมี สาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ ก็คงสิบ่ว่ากันนะครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สำบายดีครับ